สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาหับดูหับชมส่องของน้องมิตรพี่น้องเอ๋ย
สวัสดีป่าลุงพอกับช่องน้องมิตรป่าลุง
<coughs> แล้วก็ส่องของแม่ตา มานี่กับพ่อกับส่องน้องมิตรเพื่อเขาสวน
มาหดสวนป่าลุง
เพื่อสิโพสปักแตงโอ้ยมักแตงก็ออกบ่เบิดซ้ำบ่ลุงเอ๋ย
จะเอ จะเอสวัสดีพ่อแม่
โอ้ตายนำ
สวัสดีพ่อแม่ค่ะ
มักแตงเขานี่ตายนำ
สวัสดีพ่อแม่มาสวด หดสวนกับน้องมิตรเด้อค่ะ
เอ อมีแนวกัดเด่น เฮ็ดหยังกัดหากัน
หดสวนหดสวน
หดสวนยามเช้าลุงเอ้ย
แม่น
อ้าพักก็กำลังออกออก
มาหดสวนกับน้องโชคป่าลุง
แม่นอ่ะตะเวนสอง เออ อันนี้บลุงพักอะ สลัดอันนี้กำลังติดสลัดกับอันกับมันต่างสาย อ๋ออันนี้หอมป้อมนี่ปะลุงอ่า หอมป้อมกำลังงาม กำลังออกงาม น้าเบี้ยบักเล่นกับบักถั่วนะกำลังงามค่ะ อืมเบี้ยบักเล่นนะเบี้ยน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาผัดว่า อะไร อันนี้เบี้ยอันนี้มันคือเป็นอันนี้วะ อันนี้ผักกาดนี่ เม็ด อันยังอันนี้ในยังก็เป็นอันนี้เบี้ยอันนี้นะ พระอันในมันนะ เขาจะเอิ้นว่า คณะคณะยังแหละเพราะว่าออกเป็นแบบนี้บ่ลุง จักสิเป็นต้นบากผักยังกับบ่ฮู้เลยนะ ฮะ ได้ในในมันนะ <coughs> นี่ก็ต้นมังนาวเออติดเลยเนาะต้นมังนาวนะ เอามังนาวมาใส่ถ่อนะฮะก็ได้ต้นหนึ่งพอตาเลยมังนาวนะ
แม่น
เออยังสิเอาอันอันอันมักหุ่งกับอันกับมังนาวหน่อยมาใส่
ร้อยแสนเลยนะ
ฮะอันนี้อันนี้ต่างสายว่าสัน แม่นบ่ต่างสายคือเบี้ยหน่อยแท้ทารุ่นไปนำกันพี่น้อง อันนี้แม่ตาบงสลัดอันนี้ หากระติดผักสลัดกะ เดี๋ยวก็งามเพราะว่าดินมันแถวนี้มันดินพุ่นเด้ โอ้ไก่ไม่แต่ขาวสะ
จักไก่สอนในใจนี่
มันได้เนี่ยมันง่อยเขานั่น
ใช่
นี่
เอา
มันไก่ งอยบินเขา ป้าดหมุนบดนี่นะ เขาว่านนี่ได้นี่นะ <coughs> โอ้ย พอเอ้ยไก่ป้า ไก่ซะบ่แหละลกปีกแล้วนะ ข้าสั้นแล้วบ่เลย นี่มักทั่วไปเลยเดี๋ยวถั่วข้าง กำลังงาม <coughs> ถั่วข้างถั่วปี นั่นแหละถั่วปี หอมบัวเนี่ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยได้
งามเด้อเด้
แม่น
ขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยปะลุง บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่แต่ฝุ่นอย่างเดียว
พุ่นอย่างเดียว
แล้วก็ฝุ่นคอกเขานำปะลุงดิน ดินฝุ่นเอา
เพราะว่าอันดินนั่นนี่มันดินคอกงัว
อืม
<coughs> มันก็เลยงามไปเลย
อืม อืม ดึงหูข่อย
ตั้งในยังเนาะนี่อะไรยังเนาะบ่ เอาออกกัน นี่ผักผักแพรวกับถั่วปีใช่กัน เสริม
คือบ่มาบัวหน่อยสิ
โอ้โหบัวเอามาหดใส่กันได้
มันโซ่น่ะก็ฟ้าอีกแล้วอันหนึ่ง มันโซ่ก็ฟ้าบัวอีกอันหนึ่งแล้วนี่มันโซ่
เอาบ่โศกเอาบ่ อันนี้หมักถั่วงามงามไปลงกำลังขึ้นเลย
นางแก้วบ่บัวนางคือมักหลินแค่นั้น นางคอยมักหลินน้ำเนี่ยเอาบัวแล้ว
อันนี้หมักเล่นต้นหมักเล่น กำลังงามคือกันไปเลย <coughs> หมักเล่นกับใต้น้ำลงได้จากต้นหนึ่งสองสามสี่ห้า หก โอ้หกต้นกินปันไดไปลุงไง
เบิ่งที่ว่าชวนใส่นะ
โอ้
สบายดีป้าลุง เฮ้ย
ตาเสียงเปลี่ยน
อ่ะ
หมวกปกตา
เอามา เออ โอ้ เอ้ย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  ฮันนาฮันนา
น้องคิดเขามาฮดซอย อ้าวหาเอาเอะ
กันนั่น แต่ไปดิปะลุง
หดสวนน้ำเศร้าลงเลย
นี่นะมาชวนหรือมาเบิ่งอันนี้นะ นี่ นี่ นี่นี่นี่เอ้ยเย็นจ่วย
ไก่มาซะโอ้เอาเลย
อืม อืม
ฮะ เอาข้างหนึ่งก่อนบ่เดี๋ยว
อืม
<coughs> บงต่างสายกับ ผักสลัดปะลุงฮดให้มันสีชุ่มๆหน่อยเด้อเนาะ
มันขึ้นนำหัวมันขึ้น
มันจะนำหัว นี่เด้ทางแกน เฮ้ยพี่ เครื่องปกอัน <coughs> ปืนออกนะ <coughs> อืม
เนาะ ฮ่า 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 ว่า
ไม่
ว่า
เป็นอะไร เป็นอะไรจ๊ะ
อืม
เฮ้
ส่งหน่อยก็ แห่
เฮ้ ยังเป็นแหวนนะนะ เออ เป็นแหวนอะไรเลยนะ
อันน่ะจักจักพักอันยังว่าคณะว่าซั่นนึกว่าคณะคือผักกาดออกมาผัด
อ่า เป็นจังซั่น
จากนั้น ในคือในหมักพริกนะ
เออ
แน่ไก่เห็ดสองนานสามนานหมุนบด เขาว่าขันเจ้าบ่โลกปีกเมื่อไรใส่หมอมีดจัดการวะ ฮะ
ใคร
น่ะผักไข่มันคือออกมาสะได้วะ
อ้าว
<laughs>
มาเว้า
ไก่ผักไข่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยพ่อตาว่ะเอาออกมาสาพัก ออกมาสาพักหมุนตักสองนาน
มันก็ดื้อคือผู้เจ้ามันนี่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไปใส่เฮ้ย
อย่ามาหดน้องไข่อย่ามาหดน้องไข่ได้นะนี่นะนี่นะ
แล้วหมุนเบิดตัวนี้นะ จนบ่เพื่องจนบ่มี จะได้เอาพุ่นได้ใส่บาด <coughs> ก็บอกบอกลุงนะ นกก็ได้ มักถั่วนงามไว้อีหลีบ่น้อย
ถั่วงามนะปะลุง
งามไว้กว่ามักแตงถั่ว
เพราะนั่นนี่มันเป็นนั่น ท้องเด้ เราพุ่นลงมาโฮมอยู่นี่มันงามไว้ โชคจ้าโชคจ้า โชคจ้าโชคจ้า
ขนาดบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยได้เนี่ย
ถ้าบ่ใส่เลยได้ปุ๋ย
อืม
ถ้าปลูกกินเองครับ บ่ใส่ปุ๋ยก็ได้
แม่ ขนาดบ่ทันบ่ได้ใส่ปุ๋ยก็ยังปัดโธ่
งามเด้อปะลุง
งาม ผักเล่นก็ได้หกต้น
ไร
หกต้นก็กินไปได้ปะลุงเอ้ย ถ้ามันเป็นหมา
ว่าลูกเขา ตัวเองว่าบ่เป็น มันจะดึงออก ดึงก็ดึงไปข้างหน้า
ดึง ดึงให้ดึงมาได้ ดึงให้ดึงมาได้
อืมหอมเปรหากระซื่น เอามาปลูกใหม่ อันนี้เบี้ยหมักน้ำเต้านี่ คุณตา เบี้ยหมักน้ำเต้าอันนี้เบี้ยมะเขืออันนี้
หนาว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 ว่าสิติ
ได้สาม มาปลูกพริกใส่
หนาวดิหนาวดิ อ้าย
ช่วงน้อยโอ้ย มา ให้ให้ดื้อนะ
หือ
ให้ให้ดื้อนะ
แนมน้ำอีกได้
ฮะ
แนมน้ำอีก
หดหรือบ่อ่ะ
ยัง
เลยลงไปหดน้ำบ่เฮ้ย
ลงไปหดน้ำบ่ อ่ะ
ชุมเบียน ต้นมังนาวนี่ไปเลย
หดต้นมังนาวตัวนี้ก็ต้องหดหลายๆเลย ตัวใดแม่นี่
เออ อันนั้นว่าตั้งสาย เบี้ยตั้งสายขึ้นน้อยแต่ละทอรุ่นรุ่นบ่งแม่นหรือบ่แม่น <coughs>
อีกคุ อีกบัวนึง
แล้วแต่ปะลูก
แล้วเด้อ
สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยอะสิ
เอาแล้วน้องคิด เขาใส่ปักผีกทั้งหลัง แล้วปลาลุงมาเด็กก็จะมาพาควรแล้วแม่ตาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ปลาลุงคลิปหน้าพอกันใหม่
ลาละปะลุงที่นี่ที่นาพอกันไหมฝาก
นั่น
ฝากติดตาม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมินนี่ได้ป่ะลูก
นั่น
ติดตามรับชมช่องบอตาในเด้อปะลุง
ฝากติดตามช่อง
แม่นส่องแม่ตานำอย่าลืมเข้ามาดูหาชมละลายพี่น้องเอ๋ย
ต้านเด้อปะลุงพ่อแม่ค่ะ
ขอมีรายได้เขาใส่ในครอบครัว
ติดตามช่อง พ่อของพ่อโศกในเด้อปะลุง
คลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี